จากการตราพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้า โดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้นำประเทศในขณะนั้น แนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงผืนป่าแห่งนี้ไปตลอดกาลก็ได้เกิดขึ้น นั่นคือการตัดถนนธนรัตน์เข้าสู่ใจกลางป่า ถนนทอดตัวเข้าสู่ผืนป่า ลัดเลาะไปตามภูเขาและแยกเป็นสองทาง เส้นทางแรกไปสิ้นสุดที่เหวสุวัตน้ำตกใหญ่ในป่าลึกอันเลื่องชื่อของที่นี่ และเพื่อป้องกันประเทศจากลัทธิคอมมิวนิสต์ที่กำลังแพร่ขยายเข้าสู่ประเทศไทยในสมัยนั้น ถนนอีกเส้นถูกตัดขึ้นสู่ยอดเขาเขียว ที่นี่ถูกตั้งเป็นสถานีเรดาร์ของกองทัพอากาศ และเป็นที่ตั้งของศูนย์รายงานสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา และเนื่องจากเป็นเขตทหาร บุคคลภายนอกจึงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในบริเวณนี้ หากขึ้นมาจนถึงที่นี่ ผาตรอมใจจะเป็นจุดสุดท้ายที่ได้รับอนุญาตให้เที่ยวชมได้ เพราะถัดไปจากนี้ก็จะเข้าสู่เขตทหาร มองออกไปจากจุดนี้ทำให้เราสามารถเห็น DongPhayayen ได้ในมุมกว้าง จากข้อมูลดังกล่าวทำให้เราพอมองออกได้ว่าการบุกเบิกเข้ามาที่นี่ในครั้งแรกทุกอย่างเป็นไปเพื่อความจำเป็นในการนำความเจริญเข้าสู่พื้นที่ที่ห่างไกลและเพิ่มความมั่นคงทางการทหาร แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อถนนที่ถูกตัดเข้ามาจากทางใต้ใน สิบแปด ปีต่อมา ถนนได้เชื่อมสองฝั่งเข้าด้วยกัน ช่วยให้การเดินทางจากเมืองหลวงสะดวกและรวดเร็วกว่าเก่า ถนนเส้นนี้จึงกลายเป็นเส้นทางสายหลักในการนำพาผู้คนเข้ามาเยือนและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับต้นๆของประเทศในเวลาต่อมา และจากคำกล่าวที่ว่าพื้นที่ใดก็ตามที่มีการตัดถนนผ่านมักจะก่อให้เกิดกิจกรรมต่างๆไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเพิ่มมากขึ้นโดยปริยาย ด้วยสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจมากมายตั้งเรียงรายไปตามเส้นทางบนภูเขาและความสะดวกสบายในการเดินทาง นั่นทำให้เขาใหญ่ได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆทั้งจากทางภาครัฐและเอกชน ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวหลังจากได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกไม่กี่ปี อาคารศูนย์บริการนักท่องเที่ยวได้ถูกปรับปรุง จากอาคารไม้หลังเก่ากลายเป็นอาคารหลังใหม่ที่มีความสวยงามและทันสมัยมากขึ้น นอกจากนี้ระบบการจัดการของอุทยานก็ดีขึ้นหรือแม้กระทั่งเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่ของที่นี่ก็ดูจะเป็นระเบียบเรียบร้อยและเป็นที่สังเกตได้ง่ายขึ้น นี่ถือเป็นตัวอย่างที่ดีในการปรับปรุงที่นี่เพื่อรองรับการขยายตัวของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละปี แต่เมื่อมีคนเข้ามาสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือการเพิ่มจำนวนของรถ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของทุกๆสัปดาห์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์จะมีผู้คนพลุกพล่านมากเป็นพิเศษ มีรถมากมายหลายชนิดขับผ่านด่านเข้ามาที่นี่ สร้างรายได้อย่างงดงามให้กับอุทยาน เมื่อมีรถเข้ามามากมลพิษในอากาศมลภาวะทางเสียงจากรถก็ต้องมากขึ้นตามไปด้วย กลิ่นควันที่ไม่ควรมีเสียงที่ไม่ควรได้ยิน โชคร้ายตกเป็นของสัตว์ป่า และดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้กำลังคุกคามผืนป่าเขาใหญ่มากเข้าไปทุกที ในมุมมองเศรษฐศาสตร์ อาจมองว่าการขยายถนนทำเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นรายได้หลักของประเทศ แต่ในทางกลับกัน สำหรับมุมมองของนักอนุรักษ์นั้น ในความเป็นจริงแล้วถนนเส้นใหญ่ที่ตัดเข้าผืนป่าเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างร้ายแรง เนื่องจาก fragmentation หรือปรากฏการณ์ถนนแบ่งป่า โดยจะเกิดขึ้นกับผืนป่าที่ถูกถนนแทรกกลาง ทำให้ป่าเกิดการแบ่งแยกออกจากกันเป็นสองฝั่ง ซึ่งถ้าหากถนนมีความกว้างมากเกินไป จนสัตว์ไม่สามารถข้ามไปมาได้ ก็จะทำให้เกิดการขาดช่วงของระบบนิเวศ สิ่งที่เกิดขึ้นจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อวงจรชีวิตของสัตว์ การอยู่อาศัย การหาอาหาร การสืบพันธุ์ของพวกมัน ยิ่งไปกว่านั้น ระบบนิเวศ สภาพป่า วงจรการไหลของน้ำที่เปลี่ยนแปลงไป ทุกอย่างจะค่อยๆเกิดขึ้น ซึ่งก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้ว พื้นป่าแอเมซอนของประเทศบราซิล ที่นี่เคยเป็นป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง เรียกง่ายๆว่าเป็นแหล่งฟอกอากาศที่สำคัญของโลกเลยก็ว่าได้ สัตว์แปลกๆ ประหลาดๆ ถูกค้นพบจากที่นี่เป็นส่วนใหญ่ แต่สิ่งต่างๆที่เราเคยได้ยินเกี่ยวกับอเมซอนอาจคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงในตอนนี้ ตลอดหลายสิบปี พื้นที่ป่าอเมซอนจำนวนมากถูกทำลายไปเนื่องมาจาก fragmentation ถึงเกือบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการหักร้างถางพงเกิดขึ้นเพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นได้สร้างความกังวลให้กับนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทั่วโลก รวมไปถึงองค์กรยูเนสโกที่เคยประกาศให้อเมซอนเป็นมรดกโลก ได้แสดงความกังวลต่อป่าอเมซอนที่กำลังตกอยู่ในสภาวะอันตราย ที่หากยังปล่อยให้มีการทำลายเกิดขึ้น อเมซอนอาจถูกปลดออกจากการเป็นมรดกโลก นอกจากผืนป่าอเมซอนในประเทศบราซิล แหล่งมรดกโลกอื่นๆ ที่เคยถูกถอดถอนและถูกปลดมาอยู่ในภาวะอันตรายนั้น ส่วนหนึ่งมาจากการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งนับเป็นภัยคุกคามที่สำคัญ โดยที่ผ่านมาคณะกรรมการมรดกโลกมีมติให้หมู่เกาะกาลาปากอส ประเทศเอกวาดอร์ ถูกปลดสถานภาพไปอยู่ในภาวะอันตราย เช่นเดียวกับที่อุทยานแห่งชาติ นิโอโคโลโคบา ประเทศเซเนกัล ซึ่งมีปัญหาการก่อสร้างเขื่อน
ที่กล่าวมาทั้งหมดคงไม่ต้องบอกว่าเรากำลังหมายถึงอะไร DongPhayayen จะเป็นมรดกโลกต่อไปในความภาคภูมิใจของคนไทย หรือจะถูกถอดถอนจากมรดกโลก เพียงเพราะการท่องเที่ยวที่ไร้ซึ่งการอนุรักษ์ของคนไทย
จากการส่งเสริมการท่องเที่ยว รถที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกปี ทำให้ความกว้างถนนไม่เพียงพอต่อจำนวนรถ การขยายถนนจึงเป็นทางออกเดียว เราพบกับยุวดีสังคมาลา หรือพี่ยุ เธอเป็นแกนนำของกลุ่ม Help Tree Peace หนึ่งในหลายๆกลุ่มที่ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อต่อต้านโครงการขยายถนนเข้าสู่อุทยาน
ยุพาวดีสังคมาลาค่ะตอนนี้เป็นประธานกลุ่ม Healthy Peace พี เอ ซี อี คือ เราต้องการสร้างความสงบสุขให้กับต้นไม้ เริ่มต้นของกลุ่มเรา มันเริ่มต้นมาจากเรื่องการขยายถนนธนรัตน์ มีการขยายถนนโดย รัฐบาลที่ผ่านมา แล้วในช่วงนั้นเนี่ยมันฉุกละหุกและชุลมุนมาก เพราะว่า ไม่มีใคร แม้กระทั่งชาวบ้านหรือว่าแม้กระทั่งคนที่อยู่ละแวกนี้เนี่ยคือเหมือนตั้งตัวไม่ติดนะคะพองบประมาณออกมาเนี่ย เขาก็จะเริ่มขยายขยายถนนเข้ามาเสร็จแล้วสิ่งที่เราเห็นทางทางกลุ่มที่เราเห็นคือคนที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นพวกที่ทำรีสอร์ทนะคะเขา ตกใจเพราะว่า อุ้ยทำไมเขาขยายเร็วจังแล้วทำไมเขาตัดต้นไม้เยอะมาก
เดิมทีถนนเส้นนี้ถูกปกคลุมด้วยอุโมงค์ต้นไม้ใหญ่อายุกว่าร้อยปีที่เรียงรายอยู่ริมทาง จนกลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของที่นี่ เมื่อมีการขยายถนนสาย สองศูนย์เก้าศูนย์ หรือถนนธนรัตน์บริเวณต่อเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จากเดิมที่มีแค่สองช่องจราจรเป็นแปดช่องจราจร ส่งผลให้ต้นไม้ใหญ่จำนวนกว่าสองร้อยต้นถูกโค่นทิ้งในทันที
เก็บรูปภาพไว้แบบอยาก ก่อนก่อนที่เขาจะตัด สมมุติเขาตัดไปถึงประมาณสักกมที่สี่ เราก็เห็นว่าเอ้ยกมที่ห้าที่หกยังมีต้นไม้อยู่ก็เลยถ่ายรูปต้นไม้ไว้ปรากฏว่า เขาจะตัดถึงกมเก้าแล้วเราก็ดูว่าเอ้ยต้นไม้เนี่ยมันเยอะมากเนี่ยก่อนจะถึงกมเก้าเนี่ยเราเราทำไงดีมันก็เลยเริ่มรู้สึกตกใจ ก็เลยคุยกับทางเพื่อนที่อยู่ในกรุงเทพที่เป็นสื่อบ้างเป็นอะไรบ้างเงี้ยเขาก็บอกว่า เอางี้เดี๋ยวเราตั้ง Facebook ขึ้นมาหนึ่งอันเป็น Facebook ชื่อคนรักเขาใหญ่ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างพอเราตั้งเข้ามาวันแรกนะคะมีคนกดเข้ามาในเพจเราพอข่าวออก กดเข้ามาแบบ สามสี่ พันคนวันเดียวนะคะช่วงช่วงนั้นเป็น Facebook ใหม่ๆนะคะ เราก็เลยมีการคัดค้านอย่างจริงจังนะคะ
การตัดต้นไม้ริมถนนขึ้นสู่เขาใหญ่เพื่อขยายถนน ทำให้เกิดการเรียกร้องจากกลุ่มนักอนุรักษ์และนักวิชาการสิ่งแวดล้อมจำนวนไม่น้อย โดยเกรงว่านี่จะเป็นสาเหตุให้ DongPhayayen จะต้องประสบชะตากรรมเดียวกันกับที่เกิดขึ้นกับป่าอเมซอนหรือหมู่เกาะกาลาปากอส การเรียกร้องจนเป็นภาพปรากฏในสื่อต่างๆโดยเฉพาะโลกออนไลน์ทำให้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในวงกว้าง แรงต่อต้านจากภายนอกก็มีเพิ่มมากขึ้น แต่ใช่ว่าจะมีแค่ผู้สนับสนุน พี่ยุและกลุ่มของเธอยังต้องรับแรงต่อต้านจากชาวบ้านบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการคัดค้านนี้ ด้วยหลายคนมองว่าการขยายถนนเป็นการนำความเจริญเข้ามาและช่วยแก้ปัญหาการจราจรในวันหยุด
ไม่ว่าจะเป็นราชการอบต.หรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนายกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าขอเธอ ตัดไปแล้วถางทางเข้าไปแล้ว อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วชาวบ้านเดือดร้อนเพราะว่าถนนไม่เสร็จเนี่ยข้างๆเนี่ยไม่ได้ลาดยางสักทีเป็นลูกรัง ขอได้ไหมขอให้พวกเราเนี่ยช่วยหน่อย ว่าให้เขาตัดให้เสร็จเถอะ ใช่ไหมคะ ส่วนทางชาวบ้านเองเขาก็ มีกลุ่มคัดค้านเขาขึ้นมาแต่เขาคือคัดค้าน กลุ่มพวกเราคือเขาต้องการถนน ไม่ใช่ชาวบ้านเขาไม่ได้รักต้นไม้นะคะ แต่ว่าต้องเข้าใจเขาว่า เขาไม่เคยเห็นถนนสี่เลน เขาอยู่มาตลอดชีวิตเขาก็เห็นสองเลนเพราะธนรัฐเนี่ย ถนนเส้นนี้ตัดมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยห้า เขาอะ ที่ทางของเขาก็จะแพงขึ้นเขาก็จะขายได้มากขึ้นเพราะเป็นถนนใหญ่เขาก็มองอย่างนี้ค่ะส่วนส่วนพวก กลุ่มอนุรักษ์กันเองว่าโอเคตัดได้ไม่เป็นไรแต่ว่าการตัดต้นไม้ใหญ่ก็น่าจะมีหลบหลีกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วบทสรุปของเหตุการณ์นี้ก็จะจบลงด้วยการสั่งระงับโครงการกลางคันจากนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
สุดท้ายเนี่ยนะคะงบประมาณเนี่ยมันออกมาจนถึงหน้าด่านอุทยานของเราเนี่ยแหละ นะคะทั้งสี่เลนแต่ว่าทางกลุ่มอนุรักษ์เนี่ยคัดค้านได้จนถึงกมที่เก้าเรื่องต้นไม้ที่ตัดไปก็เป็นคดีความกันอยู่ อย่างเช่นที่เราไปเจอหนึ่งร้อยยี่สิบแปดต้นมีต้นไม้อนุรักษ์ทั้งนั้นเลยค่ะไม้ตะแบกไม้พยุงไม้มะค่าค่ะไม้สักอะไรเงี้ยมีหมด คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดต้นเนี่ยของกลางเนี่ยก็ก็เป็นทางราชการเขาก็เก็บไว้แล้วก็ก็มีออกข่าวกันอย่างที่เราเห็นเห็นกันนะคะว่าไม้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดต้นมีอะไรบ้างแต่ที่เราเห็นก็คือเป็นท่อนๆซึ่งโดนตัดมาแล้วเราเคยแบบว่าตอนที่เขาคัดค้านกันใช่ไหมคะก็มีกลุ่มขึ้นมาคัดค้านว่า ไปปลูกต้นไม้ตรงที่เขาถางตรงที่เขาถางป่าเข้าไปใช่ไหมคะเพื่อจะตัดถนนแล้วก็ไปปลูกต้นไม้ตรงนั้นแล้วก็เอาต้นไม้เอาก้าไม้ตอนนั้นมีคนมาร่วมเยอะมากคือมาจากสารทิศนะคะทางภาคใต้ยังมาร่วมกับเราเลยเอาก้าไม้มาเองด้วยนะคะทางกลุ่มก็เลยคิดว่าเราก็ยังอยู่ในพื้นที่ต่อไปยังทำมาหากินกับธรรมชาติอยู่ตรงนี้มีร้านอาหารมีรีสอร์ทคนก็มาหาธรรมชาติใช่ไหมคะไม่ได้มาหาเมืองคนต้องการโอโซนคนต้องการร่มรื่นคนไม่ได้ต้องการเหมือนกับว่าอยู่แต่ในห้องแอร์ถ้าเราไม่มีต้นไม้ซะเนี่ย ที่ถนนธนรัตน์เรามีเนี่ย คนลงไปกินข้าวก็ร้อนร้านค้าที่อยู่ข้างทางก็รู้สึกว่าเออมันมันไม่สดชื่นเนี่ยค่ะคือความเสียหายที่มันเสียไปอุโมงค์ต้นไม้ที่เราเสียไปก่อนหน้านี้พี่ก็เป็น ปุถุชนคนธรรมดาที่พี่ก็ไม่รู้ว่ามันมันมีส่วนสมดุลกับธรรมชาติอย่างไรจนพี่เข้ามาทำ ทำโปรเจกต์ตรงนี้พี่ถึงได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วอุโมงค์ต้นไม้เนี่ย มันก็คือเป็นการเชื่อมต่อของสัตว์ป่าสองข้างทางสามารถที่จะขึ้นไปแล้วเดินหากันได้เพราะคุณตัดอุโมงค์อยู่ข้างล่างเขาก็ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะเพื่อจะข้ามไปหากัน
คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าการตัดถนนขึ้นเขาใหญ่ได้สร้างความสะดวกในการเดินทางและช่วยส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวอันเป็นรายได้หลักๆของประเทศได้จริงๆและประสบความสำเร็จเกินคาดเสียด้วยซ้ำ
เราไม่ได้คัดค้านการตัดถนน เราคัดค้านการตัดต้นไม้ใหญ่แค่นั้นเองบอกได้เลยค่ะกลุ่มนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคุณจะจะสร้างเมืองจะสร้างถนนให้ความเจริญเราอยากได้ให้ได้หมดแต่ว่าเราขออย่างเดียวว่าดูแลต้นไม้สิ่งที่มีอยู่ว่าคุณจะทำยังไงกับชีวิตของต้นไม้ต้นนั้นที่อยู่ข้างทาง ค่ะขอให้ไปด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะไม่ได้คัดค้านในเรื่องของความเจริญเลยนะคะ
แต่การที่สิ่งเหล่านี้มีมากเกินไป ก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆตามมาอย่างแน่นอน บางครั้งก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว บางครั้งก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นและนำมาซึ่งความสูญเสียที่ใครก็คาดไม่ถึง แต่ที่สำคัญ ความสูญเสียเหล่านั้นกำลังเกิดขึ้นกับ DongPhayayen ผืนป่ามรดกโลกที่เปรียบเสมือนหน้าตาของประเทศ และเส้นถนนที่ถูกขยายออก ก็อาจเปรียบได้กับบาดแผลที่เรากำลังเอามีดกรีดหน้าตัวเองอยู่ก็เป็นได้